มาม่าเกาหลีรสชีส
มันอร่อย
เดี๋ยววันนี้พี่ฟิวจะมาลองกินรสชาตินี้ดู แล้วเดี๋ยวเรารอมาติดตามชมกันดูว่าพี่ฟิวจะสามารถทานหมดซองได้
ทานหมดได้อยู่แล้วแหละ
โดยที่ไม่ดื่มน้ำดื่มนมใดๆทั้งสิ้นเลยไหม
อยากกินไปซื้อน้ำโค้กไป
ไม่ให้กินไม่ให้กิน ให้กินจนกว่าจะหมด ห้ามกินน้ำกินนมกินทุกสิ่งทุกอย่างนอกจากมาม่าให้หมด
มันไม่เผ็ดหรอกเชื่อซื้อคู่นี้แต่
โอเค
มันอร่อย
งั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าพี่ฟิวจะสามารถทำภารกิจนี้ได้ไหม
ครับ
มาแล้วมาม่าเกาหลีรสชีส
อันนี้น่ากินเพื่อความสุขมากกว่าน่าจะไม่เผ็ด แต่ความจริงผงนี่มันต้องคนนั่นเนี่ย แต่ไม่เป็นไร คนก่อนคนให้ชีสมันเข้าด้วยกัน ให้รู้เหมือนกัน อาหารอะไรนี่ก่อนจะกินต้องคนก่อน แม้แต่ไอช็อกโกแลตก็ตามเมื่อคลิปมาก่อน ชอบคน
มาม่าเกาหลีรสชีส
ให้น่ะ
อ๋อร้องไห้แน่ใช่ไหมพี่ฟิวร้องไห้แน่ๆใช่ไหม
ไม่หรอกระดับพี่ฟิวละ อันนี้น่ากินเพื่อความสุขมากกว่านะไม่ใช่เหมือนไอ้นั่นนะอันนั้นกินเพื่อ เล่นอยากลองกันนั่นนะ โอ้ โห ดูช้อนดิช้อนมีอันนั้นอยู่ชีส
งับคำแรก
ชี
มาม่าชีสพี่ฟิวกินมาม่าเกาหลีรสชีส
ชี
โอ้โหเหมือนกันเลย
ความเผ็ดเหมือนกันเลย
ให้
เอ๊ะเดี๋ยวร้องไห้แน่เลยใช่ไหม ฟิวร้องไห้แน่เลยใช่ไหม
ไฟ
ตัดไฟ
<laughs> เดี๋ยวฟิวต้องร้องไห้แน่ๆเลยใช่ไหม
น่ากินน้ำก่อนมากินนะยังไม่ได้กินน้ำเลยเดี๋ยวมันไม่ลงคอ
ไม่ หมดเวลาแล้ว เป็นไงความเผ็ด ไม่ต่างจากซองดำเลยใช่ไหม
แต่ก็มีรสของชีสอยู่นะ แต่ครับเห็นมันกลบกลิ่นหรือเปล่า คุณนี่ชอบจริงๆเลย จะเอาเส้นแบบนี้ไปทำเป็นก๋วยเตี๋ยวมากเลย โอ้โหควันขึ้นควันขึ้น ไม่ต้องรีเพย์
อันนี้เราไม่มี replay real สด
มาม่าขี่
มาม่าชีส
มาขี่ ขี่มา มาขี่ขี่
มาม่าชีสอ่ะ
เออที่
ขี่ได้
อันนี้ก็ตรงนะ
ปากเริ่มแดง น้ำตาเริ่มมา ขี้มูกเริ่มมี
เห็นนี่ก็ตั้งใจดู
ผู้กำกับเฟรนอยู่ด้านข้าง
แต่ไม่รู้สึกว่าครั้งนี้มันกินเร็ว
เร็วคืออะไรกินหมดเร็วเหรอ
ใช่
มันอาจจะเผ็ดน้อยกว่า ซองสีดำก็ได้มั้ง จริงๆความเผ็ดอาจจะเท่ากันแต่ว่าอันนี้เพิ่มผงชีสเข้าไปหรือเปล่า
เข้าไปเท่ากันนะ แต่เพิ่มผงชีสเข้าไป ก็ถามว่าได้รสชาติชีสไหม
พูดแทบไม่ออกแล้วครับ พูดแทบไม่ออกละเผ็ด
มันก็ได้อยู่แหละแต่ มันต้อง นั่นแหละ
ยิ่งหยุดกินนานยิ่งเผ็ดเด้อจะบอกให้
พูดตรงๆนะว่า มันไม่ได้เผ็ดที่ปากแต่มันเผ็ดที่คอ
แสบคอดิมันเผ็ด มันเผ็ดด้วยแล้วมันเป็นแบบแห้งด้วยแหละ จะหมดไหมเนี่ย หมดอยู่แหละ แต่ต้องการน้ำใช่ไหม
ถูก แป๊บหนึ่งนะ
สบาย
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ได้ไม่ไหวแล้วขี้มูกมันไหลอะ
สีไหล
ขี้มูกไหลน้ำตาไหลพี่ฟิวร้องไห้ยัง
คาดก่อนคาดก่อนขอไปหยิบเช็ดชู่ก่อน
อ่ะไปหยิบเช็ดชู่ตัวช่วยมาแล้ว
ตะกี้ หาเช็ดชู่นานมากครับ ไปลดความเผ็ดนิดหนึ่งก่อนนะ นะครับจริงมันก็ไม่ลดหรอก
ที่
ไม่ใช่ที่ขีดขี้หูเลยนะเพ ก็อย่าขี้หูพี่ใส่ร้อนเลย
ปากแดงแดงไม่ต้องทาลิปสติกเลย
นะ
จะหมดอยู่ละ
ต้องหมดแล้วแหละ
งับ เดี๋ยวน้องเฟรน หมดแล้ว
ต้องรีบกินถ้ามันไม่ออกอาการ ถ้ากินเลยว่าเฮียนะ
ที่โอเค
อืม
<laughs> เป็นไง หมดแล้วครับ
แล้วเพราะว่า ลิ้นมันด้านไปแล้วจากวันนั้น
สรุปก็เผ็ดเหมือนกันนั่นแหละ
โอ้ย
เย็น
จะตายแล้ว เร็วๆ จะตายแล้วตะกี้ก็ไม่เตรียมน้ำไว้ พูดไม่ได้ต้องกินน้ำก่อน
สบาย มาที่
อ่ะพูดได้หรือยัง
ตอนนี้เหรอ กินสำลักแล้วก็เผ็ดเผ็ดมากแสบคอ ถามว่าอร่อยไหม ก็อร่อยมากถ้าไม่ใส่พริก
บ้า ไม่ใช่พริกจะอร่อยได้ยังไง เขากินมาม่าเกาหลีเพื่ออย่างนี้แหละ อ่ะโอเค
อ๋อเดี๋ยวขอไปตั้ง
เจ๊เจ๊เจ๊
งั้น
นี่
อ่ะพี่ฟิวพูดไม่ออกงั้นวันนี้ขอจบคลิปไปก่อนละกันนะคะแต่ว่าตอนนี้ผ่านมา2คลิปแล้วใช่ไหม ยังเหลืออีกห่อหนึ่งที่ยังไม่ได้กินเดี๋ยวรอตามดูคลิปหน้านะคะยังเหลือห่อนี้นะคะ เป็นรสคาโบนาร่านะคะซองสีชมพูนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันว่า
ร้อย
รสชาติจะเป็นยังไงแต่สรุปแล้ววันนี้ก็คือ เผ็ดเหมือนกับ เผ็ดยังไงเผ็ดเหมือนกับซองดำหรือเปล่า
กันเลย
ซองดำกินไปแล้วนะคะวันก่อนก็คือเผ็ดมากๆนะคะ
เดี๋ยวนะ กับนู่น
ความแตกต่าง
อันนี้เผ็ดกว่า
อันนี้เผ็ดกว่าใช่ไหม
แต่อันเนี่ย มันได้กลิ่นชีสอยู่นะ
ได้กลิ่นชีสแต่ก็เผ็ด
ถามว่า ถ้า ทำหวังว่าการนี้ว่าก็อร่อยนะ
คาโบนาร่า
อุตส่าห์เหลืออันนี้แบบน่าจะอร่อยสุดไว้เลยนะเนี่ย
งั้นคลิปนี้ bye bye
บ๊ายบายวันนี้อร่อยสุดแล้วเนี่ยอันนี้ชอบ
<laughs> bye bye อ่ะน้องเฟรน
บ๊ายบาย
bye bye หน่อยเร็ว bye bye เอาเฟรนอยู่ไหน bye bye ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดี